<laughs> เร็วๆหน่อยนะครับคุณปลาทั้งหลายมาตกปลาหน่อย มามามาเร็วเร็วเร็วมาให้ตกหน่อยมา ลุกดิกลุกดิกลุกดิกตกน้ำเลย จะรอดครับจะรอด เงียบครับเงียบ เงียบ โดดใส่ เรามีเก่งด้วยนะคือฮึ คือฮึนี่ ต้องอย่างนี้เนี่ยพอดีวิ่งไม่ติด <laughs> จิ๊บแมงเล่นนั่นน่ะ เอ้ยปลามาปลามา ปึ้มเย้ได้ปลาทูนึ่งแม่กองอร่อยดี โอเคได้มาแล้วอุ๊ยเราจะจมน้ำทำไมนะฮะ ตกปลาไม่งั้นมืดนะ โอเคดีนะเรามีเตียงนอนแล้วนะฮะเรามีเตียงนอนแล้วเราก็ชิวๆไป อึบอึบลืมไปวิ่งไม่ได้บ้าเอ้ยดีเนี่ยแล้วก็นอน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  ชิวๆไปครับจังหวะนี้นะไม่เหมือนตอนแรกๆตอนแรกๆนี่แม่งตายอย่างบ่อย อึบจึบเอ้ยลืมไปเรามีเตาเผาได้ไหมแม่เอ้ยนี่เราทำอะไรเนี่ย เอาว่าแต่ตัวขาเผาอยู่นี่ เร็ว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 วันนั้นจัดไปหนึ่งที่ครับ โอ้ยถ่านไม่มี ปะโต้เอ้ยถ่านหายหมดแล้ว ไม่ต้องหาหรอกทงถ่านถ่านทงทงถ่านนะบ้าบอคอแตก เราขุดใหม่ก็ได้ มีเยอะ เจ้าเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างหามาพังหมดเลยล้อเล่น อยู่ไหนวะถ่านมันเห็นอยู่แถวๆนี้นะ โอเคเราจะวิ่งกันถึงที่สุดเนี่ยลืมไปเรามีเนื้อซอมบี้กินดิบๆอยู่นี่หว่า งาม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 อร่อยอร่อยอร่อยเยี่ยม ทีนี้เราก็วิ่งแบบไม่เปลืองอะไรแล้วนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ในถ้ำนั้นน่าจะมี เอื้อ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  เอื้อ มีไหมเอ่ยมีหินนะเด็กปะโถเอ้ยมีหินนะ เรากินอะไรไปนี่ไม่เสียดายหรอกกินมา ของไม่มีค่านะ ชึบ อยู่ไหนวะโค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  คืออยู่ไหนวะคือเอ้ยโอ้โห มีป่าดงดิบแถวนี้ด้วยโอ้ไม่กัด นึกว่าไอ้ เจ้าเอ้ยแต่มันไม่มีโคอ่ะ โอ้เจอแล้ว โอ้ใช้สายตากวาดแบบฝุ่นเนี่ยไม่มีเลย กวาดเลยนี่ ดินต่อตัว อี ในที่สุดแล้วก็มาถึงว่าแต่มันอยู่ไหน อ๋อนี่ ปึ๊บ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 แบบเขิดเทเขิด นี่เดี๋ยวว่าไม่ได้มามันนี่หน้าแหกเลย ปึ๊บสองอัน เอามาทำมะเขือเทศอะไรฮะถามจริง จึบจึบจึบปึ๊บ แล้วก็วิ่งกลับไปสองอันก็ยังดี ดีกว่าไม่มีอะไรเลย วิ่งโดดโดดโดดวิ่งวิ่งโดดวิ่งโดดวิ่งโดดแหลกแหลกแหลกโดดแหลกโดด โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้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 แหลก โอเคออกมาแล้ว โอ้โนโนแบบนี้ไม่ดี ชึบชึบชึบ ปึ๊บเยี่ยมเอาอย่างไรอัน ปึ๊บปึ๊บโดดขึ้นแบบ The Matrix ว่ามีเห็ดด้วย เจ็บฟรีๆเลย ตัดเถอะไม้เนี่ย มันน่าจะเป็นไม้ที่อะไรดี ไม้ที่เหี่ยวเฉาพัง เขาเรียกว่าอะไร เหี่ยวหรือเปล่า ใช้คำนี้ไม่ถูก เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรว่า เหี่ยวพัง เฉา เน่า โอ้ไม่ได้ เฉาแล้วกันนะ ต้นไม้พัง พังแล้วกันนะ ต้นไม้พังนะฮะ เห็ดก็กินนะฮะ ไลเคน แล้วก็มอสมันคนละอย่างกับต้นไม้ละ เกี่ยวตรงไหนวะ โอเค แล้วก็ ต่อตัวขึ้นมาอย่าง The Matrix แล้วก็ขุดเลย ปึง ปึง สองอัน โอเค โอเค จริงผมเห็นตรงอื่นก็มีนะ แต่ผมไม่เอา เพราะผมขี้เกียจ ปึ๊บ ปึ๊บ นึกว่าจะพัง อันสุดท้ายพังได้เลย แม่งไม่พังเฉย งงแป๊บ เย่เจเบิล เก็บ กินโอ้โหแม่งต้นดอกไม้แม่งอย่างเยอะตรงเนี้ย นี่เย่เจอโคอันยาฮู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 ฮูฮูฮู โป่งอ่ะไม่พังเบย นี่นี่ นี่นี่ แม่งเทียนแม่งแค่ซอกหลืบแม่งได้อย่างเยอะเดี๋ยวนี้ แบบแม่งไม่เป็นแบบตามที่เราคิดเลย ซอกหลืบแม่งจะแบบอย่างเยอะนะจะเป็นอย่างนี้แหละ ตึงตึงโป๊ะ ตึงตึงโป๊ะ เอาแม่งโดดไม่ขึ้นอีก โอเคเราอุดรูนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค จึ๊บจึ๊บโอ้แหลก โอเคไหนดูซิเราได้ไม้มา25 อันยังดีวะโอ๊กวูด ต้นโอ๊กไม้ของต้นโอ๊ก ต้องใช้ไม้เปลืองๆหน่อย คุ้มกับ การตัดมา เอาจริงแม่งไม่คุ้มเลยอะ เรามากิน ปลาย่างกันก่อนในแคบ แล้วก็อันนี้ไปเผาซะ โอเคแล้วก็ปลาย่างมาแม่ของกินก็ หิว ของกินก็หิวไม่รู้จะกินอะไร ตรงนี้ก็เป็นบันไดปึ๊บขึ้นบ้าน ไม่รู้จะทำบันไดเยอะทำไม ช่างมัน ช่างมาเดี๋ยวให้นับ โอเคเราได้อาหารมาแล้วแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งและแต่โอ้โหแถวนี้มันมีแต่ต้นไม้นี้ทั้งนั้นเลย โอเคเราวิ่งไปตรงนู้นนะฮะความจริงผมเห็นโค้งนั้นแล้วล่ะ นะผมยังอ้าวไหนๆก็ขวานจะหมดละ ก็ขุดๆปะอ่ะ งงดิทำไมขวานจะหมดแล้วมาขุด pickaxe งงอึ้งอึ้ง อึ้งแต่ละเรื่องตึงอึ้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 ง นะอึ้งอึ้งทุกคนอึ้งอึ้งหมดเลย โอเค มามีอยู่11นะครับ เยี่ยมเลย โดนใจฉันเลย ไม่มีน้อยไป ไม่มีน้อยไปไม่มีมากไปใช่เลย ร้องแบบไม่ดัดลงไม่ดัดเสียง หิวข้าวแล้ว ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ลืมบอกนะคะอัดทุยทำไมต้องถุยได้ไหมพูดผิดนั่นดิครับ มันเป็นไรดีวะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี โอ๊ยแหลก มันเป็นอะไรไม่รู้นะเวลาพูดผิดลองทุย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 ทำไมนั่นไงพังไอ้บ้า อาเบไอเบ ไอไอ เสียใจ ดีนะของเรามีเยอะที่บ้าน โอเคดี โอเคหนึ่งอันน่าจะพอแล้วเราก็ต้องพก crafting table เป็นของพกพาประจำตู้นะประจำตู้ของตู้นะคนอื่นนะมายุ่งนี่ฮะ ปึ๊บ9 นาทีแล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้ ลืมบอกว่าคลิปนี้นะเป็นคลิป ต่อจาก คลิป เซิร์ฟใหม่ครับนะครับแต่ว่าลงหลังใหม่ครับ พอดีว่า ผมจะได้มีนี่ไงเวลาทำการบ้านอย่างเดียวแล้วก็จะได้ไม่ต้องอัดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาลงนะนั่นก็คือพรุ่งนี้ นี่ครับหรือจะลงวันนี้ดี ไงดีไงดีวะไงดีวะไงดีวะ เป็นลงวันนี้แล้วกันนะฮะจะได้มีคลิปดูแบบ double คลิปนะหรือวันอื่นไม่มีอะไรทำ ปึ๊บ ว่าฝนตกซะแล้ว โอเค ปึกตกแล้วก็จะโดดทำมะเขือเทศนะไม่รู้ โอ้ฝนตกแล้วแม่งทัศนวิสัยในการมองทัศนวิสัยในการมองแม่งแย่มากอะ แม่งแบบไม่โอเคอะโอเค จึบ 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 จึบแล้วเราก็จะ ขวานนะครับขวานนี่มีไว้ขุดดินนะส่วนพวกนี้เอาไว้ ตัดไม้นะพวกไว้ตัดไม้ครับขวานไม่มีขุดดินนะจะไว้นะอย่า เอาพวกไป อย่าเอาพวกหน่อยอย่าเอาพวกไปตัด อย่าพวกไปขุดดินนะโอ้ยนั่นไงแม่ง อย่าขุดดินไหมล่ะ <laughs> อย่าขุดดินไหมล่ะไอ้บ้าเอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหโถ่เอ้ย วางงี้เนี่ยเอา เนี่ยขวาเนี่ยป้องแป้งแป้งแป้ง อ้าวแล้วแม่งไม่ พุ่งขึ้นมาให้ด้วย อาจจะปึ๊บแม่งงกว่ะ อันนี้เป็นรูเดียวไม่สำคัญ ใส่นี้ไป จึ๊บ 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 จึ๊บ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 โอเค เยี่ยมเลยแล้วก็นอน เดี๋ยว part นี้ทำพื้นที่ปูให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยจบคลิปนะฮะ ปุ๊บปุ๊บมีโจ rabbit ว้าย creeper ไปไกลๆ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 เหล่าไหนเราจะเอาทำการเป็น Assassin's Creed โอ้โห อะไรวะ AI แม่งอย่างฉลาดอะ AI ของโมจังยังฉลาดอะแม่งปึ๊บก็ให้เรียบร้อย กระโดดหยิบแบบ advance นะ นี่แน่ นี่แน่วัดนี่แน่ฮ่าฮ่าสังหาร creeper แบบโหดเหี้ยมอำมหิตจึ๊บจึ๊บจึ๊บปุ๊บตึงตึงโป๊ะตึงตึงโอเคมาต่อเลยที่เมื่อกี้ออกไปถูกโอ้ยทำนกทำไม โอ้ย13 นาทีนะแต่ไม่มีฟรีๆเลยนะนี่แม่งไม่ใช่ อะไรที่แม่งไม่ต้องมาเสียอย่างนี้เลยนะโอเคเราตัดไม้ก่อนปึ๊บปึ๊บเยี่ยมยอดกระเทียมดองได้ไม้มาแล้วว่าแต่ไม้นั้นเราใช่ไหมโอเคเลยดีกันโอเคนั้นเดี๋ยวเราอ้อมทางนั้นก็ได้นี่หว่าลืมอาหารหมดไปแล้วเรามีแอปเปิลปอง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 เราได้อันนี้มา11ไม้มา11นะไม้มา11คอนไม้มา11ต้นหรือยังไงดีจะเรียกสรรพนามแทนไม้แว่อะไรดีวะโจอีก2อันเองต้องตัดมาให้ได้นะอีก2อันเท่านั้นอีก4อันโอเคเราต้องการไม้อีก4อันปุ๊บวิ่ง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 ดื่ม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 ต้องการไม้อีกสี่ยังไงดีโอ้แม่งจะไม่ฟรีหล่น1อันไม่ไม้หายไปแล้ว no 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 แม่ไปแล้วเว้ยสี่แต่ว่าเจอเอ้ย 3 4โอเครีบเลยรีบเลยรีบเลย ปึ๊บ15 นาทีแล้วปึ๊บเร็วๆก็แล้ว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  วิ่งดิเอวิ่ง เจอเอาโทไม่ได้นึกว่าแอปเปิ้ล ปึ๊บปึ๊บ เร็ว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 เสียนสุดท้ายเสียนสุดท้ายแม่งเหมือนแข่งปลดหนี้อ่ะ โอเคอันสุดท้ายอย่าล้นอย่าล้น เย้โอเคครับท่านสัมภาษณ์อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ